สวัสดีครับผมต้นปิยวัฒน์นะครับเป็นที่ปรึกษาการขายอยู่ที่นิสสันกรุงไทยสาขารามอินทรากม.4 นะครับ ก็วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องของความประทับใจที่ลูกค้าได้เลือกใช้รถยนต์ Nissan navara ซึ่งเป็นกระบะ ที่ดีที่สุดแล้วก็เป็นรถโครงสร้างที่ดีที่สุดในการบรรทุกที่ดีที่สุดแล้วก็เครื่องยนต์ที่ดีที่สุดนะครับโอเคนะ ก่อนอื่น จะเล่าถึงความเป็นมาว่าทำไมลูกค้าถึงเลือกตัวกระบะ Nissan navara นะครับ หนึ่งเลยก็คือว่า ในการบรรทุกค่อนข้างดีเยี่ยมนะครับคัสซีแข็งแกร่งดีเยี่ยมนะครับเครื่องยนต์สมรรถนะดีเยี่ยมนะครับการดูแลรักษาน้อยมากนะครับการดูแลรักษาน้อยมากเนื่องจากว่า เครื่องยนต์นิสสันเนี่ย ไม่มีเรื่องของการเปลี่ยนสายพาน timing อันดับแรกเลยซึ่งจะให้ความคงทน เป็นอย่างมากนะครับให้ความคงทนเป็นอย่างมากในการดูแลรักษาแล้วก็เป็นการใช้งานนะครับ แล้วก็เรื่องของตัวรถเองนะครับตัว body เอง นะครับก็ได้มีความแข็งแกร่งนะฮะมีความแข็งแกร่งมากอย่างเช่นหลักการง่ายๆเลยนะครับ โครงสร้างตัวรถตัวนี้นะครับ มันให้ความโดดเด่นในการ ใช้งานนะฮะให้ความโดดเด่นในการใช้งานนะครับเรื่องของตัวรถค่อนข้างจะแข็งแรงโครงสร้างกันชนด้านหน้าให้ความแข็งแรงแข็งแกร่งถ้าเกิดลูกค้าเกิดอุบัติเหตุนี่ผมรับรองได้เลยว่ามันให้ความปลอดภัยกับลูกค้าอย่างดียิ่งมากนะครับยิ่งขึ้นนะครับอีกอย่างหนึ่งนะฮะที่สำคัญเลยลูกค้าคนที่ชอบบรรทุกหนักแล้วก็ใช้ความเร็วของรถในการขับขี่ ตัวยางรถนะตัวยางรถผมบอกได้เลยว่า ไม่มีรถรุ่นไหนซึ่ง ให้ยาง ดีแล้วก็เป็นการเกาะถนนในการขับขี่ได้ดีเยี่ยมนะครับเพราะยางของรถ Nissan navara ตัวกระบะนี่มันหน้ากว้างมากนะครับตัวล้อแม็กเองก็ให้ความแข็งแกร่งและโดดเด่น นะครับโดดเด่นมากนะฮะ ก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ยได้รับความปลอดภัยในการขับขี่ได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ครับผมมาต่อกันนะฮะว่าทำไมลูกค้าถึงประทับใจในการใช้งานของรถ Nissan navara ในรุ่นนี้นะครับ สังเกตง่ายๆเลยนะครับคือที่ประสบการณ์ที่เจอแล้วคำถามที่พบบ่อยนะครับ ลูกค้าได้บรรทุกนะครับบรรทุกแล้วก็ในการขับขี่เนี่ยค่อนข้างจะหนักหน่วงนะฮะ สำคัญเลยคือการบรรทุกที่ดีเยี่ยมแล้วก็การขับขี่ที่ เกาะถนนได้ดีนะครับ ลูกค้าเคยประสบเหตุครั้งหนึ่งนะฮะประสบเหตุในการขับขี่ระหว่างทางโค้ง ซึ่ง ได้ใช้ตัว navara และเป็นรถรุ่นเดิมนะครับเป็นรถรุ่นเดิมทุกอย่างของเดิมยางเดิมไม่มีการตกแต่งใดทั้งสิ้นนะครับ เชื่อไหมว่าลูกค้าเนี่ยเกือบประสบอุบัติเหตุ ขั้นรุนแรง ในการขับเข้าโค้ง นะฮะแต่ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือตัวนิสสันเนี่ย ได้มีโครงสร้างแข็งแกร่งและคัสซีที่แข็งแรงนะครับยางที่ให้มากับตัวรถเกาะถนนได้ดีมากนะฮะอันนี้คือเป็นการทดสอบแล้วว่า ลูกค้านี่ประทับใจในการใช้รถในการบรรทุกอย่างดีเยี่ยมนะต่อจากนี้ไปนะฮะผมในฐานะนิสสัน Ambassador นะครับก็จะให้คำมั่นสัญญาว่าจะดูแลลูกค้าอย่างดีที่สุดนะครับไม่ว่าลูกค้าจะเกิดอะไรขึ้นปรึกษาได้ทุกอย่างนะครับทุกวันทุกเวลานะครับเรื่องของโทรศัพท์ไม่มีการปิดนะฮะสามารถติดต่อได้ตลอดเวลาทุก 24 ชั่วโมงแต่ถ้าเกิดไม่รับสายก็ฝากข้อความมาได้เลยนะครับผมต้นปิยวัฒน์นะครับ จากนิสสันกรุงไทยนะครับรามอินทราวันนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ